สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เช้าวันนี้ค่ะ ใครที่กำลังทำงานก็สามารถที่จะฟังในรถได้นะคะ แล้วก็ใครที่ตั้งใจฟังก็สามารถฟังได้ แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ PowerPoint นะคะ ได้ฟรีทางหน้าแฟนเพจ writer2research นะคะ เช้าวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงการทบทวนวรรณกรรมอย่างเป็นระบบนะคะ หรือที่เรียกว่า Systematic Review เนาะ หลายคนก็ยังไงคะ ได้ทำ Systematic Review เนาะ แล้วในกระบวนการงานวิจัยในบทที่เท่าไหร่ทราบไหมคะ ในบทที่2เนาะ ในบทที่2นะคะ บางคนก็เป็นยังไงคะ บางคนก็ทำเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ ทำ Systematic Review เป็นเรื่องเป็นราวในไหนคะ ในการทำ Meta Analysis เนาะ สำหรับวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงเนาะ เราจะมาพูดถึงการทบทวนวรรณกรรมนะ ให้พวกเราเนี่ยดาวน์โหลด PowerPoint ไว้ได้เลยนะคะ ใครที่ดาวน์โหลด PowerPoint แล้วเนี่ย แจ้งมาด้วยนะคะว่าดาวน์โหลดได้ไม่ได้เนาะ จะได้แบบว่าได้อะไรนะคะ ได้จัดการแล้วก็แก้ไขให้นะคะ มีลิงก์ให้ดาวน์โหลดอยู่นะคะ ลองเข้าไปดูนะ วันนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงการทบทวนวรรณกรรมอย่างเป็นระบบกัน หรือที่เรียกว่า Systematic Review นะ ทีนี้ก็บอกว่าการทบทวนวรรณกรรมเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในการทำวิจัย เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเหมือนกับเป็นอะไรนะ เป็นสิ่งที่ต้องทำอะ เป็นหลักฐานนะคะ ที่เราสังเคราะห์ออกมาในการทำวิจัย ไม่ว่าจะเป็นการทำวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์ ด้านการแพทย์นะคะ หรือว่าด้านการทดลองนะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย เราจะต้องผ่านกระบวนการทดลองนะ ผ่านกระบวนการทดลอง ผ่านกระบวนการทบทวน สิ่งที่พวกเขาเนี่ยเคยทำในอดีตนะ แล้วก็อาจจะสร้างเป็นผลลัพธ์ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆ หรือสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือการทบทวนวรรณกรรมนะคะ แล้วก็การทบทวนวรรณกรรมเนี่ย ความน่าเชื่อถือเนี่ยมันอยู่ที่อะไรทราบไหมคะ อยู่ที่ระเบียบวิธีแล้วก็ความเข้มงวดเนาะ สามารถตรวจสอบได้ไหม ตรวจทานได้ไหม แล้วก็เป็นไงคะ แตกต่างจากการทบทวนวรรณกรรมโดยทั่วไป เพราะว่าวรรณกรรมที่เรานำมาทบทวนเนี่ยต้องมีการสังเคราะห์งานวิจัย เราถึงเรียกว่า Systematic Review นั่นเองค่ะ ในการสังเคราะห์งานวิจัยนะคะสำหรับท่านที่เข้ามาเรียนหลาย ๆ ครั้งเนี่ยจะพบว่าการสังเคราะห์งานวิจัยเนี่ยเรามักจะกำหนดคำถามงานวิจัยนะคะในระบบของ PICO เนาะ PICO เราต้องตั้งคำถามไว้เลยค่ะว่า งานวิจัยที่เรานำมาทบทวนเนี่ย กลุ่มตัวอย่างหรือที่เรียกว่า population เนี่ยเป็นใครนะคะแล้วก็มี intervention เนี่ยอย่างไร มีการศึกษาโดยเปรียบเทียบกับ อย่างอื่นหรือมาตรฐานอื่นหรือไม่ แล้วก็ผลลัพธ์ที่สำคัญที่ต้องวัดเนี่ยคืออะไร คือเวลาเราทบทวนวรรณกรรมนะคะ คือถ้าเป็นในอดีตเนี่ยโอ้โฮเราจะใช้ระยะเวลานะคะในการทบทวนวรรณกรรมเนี่ยนานมากๆเลย นานมากๆเลย บางครั้งเนี่ย 1 วันเนี่ยเราจะได้ 1 paper ไหมเนี่ยก็ไม่รู้นะ แล้วยิ่งทำ Systematic Review เราจะต้องทบทวนโอ้โฮเท่าไรคะ เป็นร้อย <chuckles> นะคะ เป็นร้อยนะคะ เพื่อที่จะได้ข้อสรุป ทีนี้เนี่ยการทบทวนเป็นร้อยเนี่ยไม่ใช่ว่าเราก็มาใส่นะ คือเราก็ต้องสร้างตาราง PICO ถูกไหมคะ แต่ทีเนี้ยเราต้องกำจัด นะคะปัจจัยที่มันไม่เหมือนกันน่ะ ปัจจัยที่มันไม่เหมือนกัน เช่น เราศึกษาใน population เด็กนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานวิจัยที่เรานำมาศึกษาเนี่ยต้องเป็น population กลุ่มเด็กทั้งหมดเลย เนาะไม่ใช่ว่าเด็กบ้างผู้ใหญ่บ้าง เพราะว่าเราต้องการศึกษาผลลัพธ์ดูซิว่า นะคะวิธีการต่างๆ intervention ต่างๆ ที่เขาให้มาเนี่ย มันมีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันไหม โดยที่กลุ่ม population เนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกัน เพราะฉะนั้นถึงเรียกว่าเราต้องสังเคราะห์งานวิจัยเริ่มตั้งแต่อะไรคะ เริ่มตั้งแต่ กลุ่มตัวอย่างที่เรานำมาศึกษาเลยทีเดียวนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใช้ AI เป็นยังไงคะ ถ้าเราใช้ AI โอ้โฮมันเร็วมากเลยค่ะ ถ้าเทียบกับอดีตที่ผ่านมาเนาะ เรา paper เรา 1 วันเนี่ยเรายังอ่านไม่เสร็จเลยเนาะ แต่ถ้าเราใช้ AI เนี่ย โอ้โฮ นะคะ เป็น 10 20 เป็น 100 เนี่ย มันก็สามารถที่จะสังเคราะห์ออกมาได้ ทีนี้เนี่ยในการทำ Systematic Review เนี่ย อย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะต้อง เขาเรียกว่าพัฒนา Protocol นะ หรือว่า Product Project อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราจะต้องมีการวางแผนนะ มีการวางแผนล่วงหน้า มีการกำหนดขั้นตอนนะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือป้องกัน แล้วก็ลดความเสี่ยงในการเลือกสรร ทีนี้เนี่ย ลดความเสี่ยงในการเลือกสรรเนี่ยเป็นยังไงคะ เวลาเราทำวิจัยหรือว่า Document Review เนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่าเราจะต้องเลือกงานวิจัยที่สอดคล้องนะคะ สอดคล้องแล้วก็ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราจะทำนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้อง เลือกสรรอย่างไม่มีอคติ ไม่มีอคตินะคะ เพื่อให้ได้ข้อมูล fact มากที่สุด แล้วก็อาจจะต้องลงทะเบียนนะคะ ในระบบอะไรนะคะ Prospero นะคะ เพื่อความโปร่งใสเนาะอาจจะอ่านผิดก็ได้นะ Prospero นะคะ นะคะคำนี้เนี่ยคืออะไรนะคะคุณก็ไปหามานะก็คือว่าSpiro นะอาจจะอ่านผิดก็ได้นะ หรือว่า Prospero นะคะคืออะไรนะคะ เป็นฐานข้อมูลระดับชาตินะคะสำหรับการลงทะเบียนการทบทวนวรรณกรรมอย่างเป็นระบบในด้านสุขภาพและสังคม พวกเราก็ลองไปหาดูก็ได้นะคะ เขาบอกว่าการลงทะเบียนใน Prospero เนี่ยเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะในการแสดงถึงความมุ่งมั่นในการทำวิจัย เราก็ถ้าสนใจนะแล้วก็ถ้าเราทำ Systematic Review อยู่แล้วนะคะเราอาจจะลองเข้าไปดูก็ได้นะ ไปศึกษาเพิ่มเติมว่าเอ๊ะเราจะลงทะเบียนยังไง เราจะทำยังไงนะคะ ทีนี้ในการสืบค้นวรรณกรรมเนี่ยนะคะ ในการสืบค้นวรรณกรรมเนี่ยขั้นแรกก็คืออะไรคะ เราจะต้องดูว่าเราจะต้องหาข้อมูลจากฐานข้อมูลไหน หาข้อมูลจากฐานข้อมูลไหนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นที่มาของ การค้นหางานวิจัยที่น่าเชื่อถือได้ เช่น PubMed Embrace นะคะ Cochrane เนาะเราต้องกำหนดฐานข้อมูลทีเนี้ย ในอดีตเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปที่ฐานข้อมูลเหล่านี้ถูกไหมคะ ในอดีตเราต้องเข้าไปที่ฐานข้อมูลเหล่านี้เพื่ออะไร เพื่อค้นหางานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราจะทำหรือเพื่อค้นหางานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราจะสังเคราะห์ออกมา แต่ในปัจจุบันเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะ เข้าไป ในโปรแกรมของ AI นะคะไม่ว่าจะเป็นตัว Deep Research นะคะตัว Semantic Scholar ตัว SciSpace เพื่อค้นหาเพราะว่า AI เหล่านี้ค่ะนะคะ AI เหล่านี้เนี่ยมันจะมีการเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลใน PubMed เนาะ Embase Cochrane นะคะเราลองดูนะคะเราลองดูนะคะสมมุติว่าเราเนี่ยนะคะเข้าไปที่ ChatGPT เนาะ ChatGPT นะคะเข้าไปที่ ChatGPT เนี่ยจะเห็นว่ามันมี Explore GPT อยู่ เนาะพอเข้าไปที่ Explore GPT อะค่ะ นะก็จะมีตัว Research and Analysis อยู่ พอมีตัว Research and Analysis เนี่ยนะคะ จะเห็นว่ามันเชื่อมโยงกับ AI ตัวอื่นๆที่ช่วยในการค้นหางานวิจัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ SciSpace นะคะตัวของ Scholar GPT นะคะตัวของ Scholar AI หรือว่า Consensus เนาะทีนี้ในตัวของ Explore GPT เนี่ยค่ะ Explore GPT เนี่ยจะเห็นว่า ถ้าเราจะหาข้อมูลนะ เราสามารถที่จะหาจาก Scholar GPT ได้ เพราะว่าตัว Scholar GPT เนี่ยมันเชื่อมโยงกับอะไรคะ เชื่อมโยงกับฐานข้อมูลอื่น ๆ นะคะ เช่น ตรงนี้อะค่ะ เช่น ตัวของ Google Scholar ตัวของ PubMed นะคะ แล้วก็บางทีก็มีของ TCI นะคะ ที่เป็นภาษาไทยเข้ามาด้วยนะคะ หรือตัวของ SciSpace นะ ตัวของ SciSpace แล้วก็ตัวของ Consensus ที่หางานวิจัยได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ อันเนี้ยค่ะ ในการกำหนดฐานข้อมูลเนี่ย จึงเป็นสิ่งที่บอกว่า เออ มันก็ง่ายมากเลยนะ ถ้าเราหา ค้นหาฐานข้อมูลใน AI แล้วก็ยิ่งง่ายมาก ถ้าเราสามารถที่จะดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลด ไฟล์นะคะ แล้วก็ทำการประมวลผลให้ AI ทำการสังเคราะห์นะคะ สังเคราะห์อย่างเป็นระบบเนาะ หลังจากนั้นค่ะ เมื่อเรากำหนดฐานข้อมูลนะ สิ่งที่เราจะค้นหาได้แล้วเนี่ย เราต้องพัฒนากลยุทธ์ของการค้นหา เขาบอกว่าการค้นหาเนี่ยมันต้องมีเป้าเนาะ มันต้องมีเป้า เอ๊ะ เราจะศึกษาอะไร เราจะศึกษาผลลัพธ์ ถ้าเราศึกษาผลลัพธ์ เราต้องจัดการกับตัวแปร Input ที่เข้ามาก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราจะต้องกรองผลลัพธ์นะคะ แล้วก็บันทึกผล จัดการทำรายการนะ ทำรายการที่เรารีวิวมาเนี่ยนะคะว่า มันมีความเหมือนหรือความแตกต่างกันยังไงนะ คุณนี้ เทคนิคหนึ่ง เทคนิคหนึ่งนะคะในการค้นหางานวิจัยเนี่ย เขาบอกว่าเราไม่ใช่ค้นหาสิ่งที่ใกล้เคียงนะ สมมุติเราได้ paper มา 100 paper อย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้องหลักสำคัญในการรีวิวก็คือการคัดออก ไม่ใช่การคัดเข้า นึกออกไหม การคัดออกไม่ใช่การคัดเข้า คัดออกนี่ยังไง ก็คือว่า สมมุติว่าเรามี paper 100 paper นะคะ แล้วก็ผลลัพธ์เนาะ เช่น เขาศึกษาผลลัพธ์การใช้ยา ลดน้ำตาลในเลือดนะคะ ต่อระดับน้ำตาลในเลือด เขาก็ศึกษานะคะว่า เอ๊ะ ยาประเภทต่าง ๆ เนี่ยส่งผลต่อการลดระดับน้ำตาลในเลือดยังไง เออ ทีเนี้ยพอ input พอเราได้แล้วนะคะ เราได้แล้วสูตรยาเนาะ ทีนี้เราต้องคัดออกค่ะ คัดออกก็คือว่าเราจะต้องคัดออกยังไงคะ 1 คัดออกประเภทของเบาหวาน คัดออกนะ เราได้ผลลัพธ์แล้ว ผลลัพธ์ที่เหมือนกันแล้วนะคะ คัดออกประเภทของผู้ป่วยเบาหวาน Type 1 Type 2 เราจะศึกษา Type 1 หรือ Type 2 นะ เราจะศึกษาในเด็กผู้ใหญ่ เราศึกษาในกลุ่มอายุเท่าไร เราต้องคัดออก คัดออก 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 จนเหลือสิ่งที่มันใกล้เคียงกับงานวิจัยมากที่สุด เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่า ต้องกำหนดเกณฑ์คัดเข้าคัดออกนะคะ เพื่อให้ไปตาม Protocol ที่เรากำหนดเนาะ แล้วก็กรองนะ ถ้าให้ดีก็คือว่าตรวจสอบโดยผู้วิจัย 2 ท่าน แล้วก็ตรวจสอบรายละเอียดตามเกณฑ์นะคะ หลังจากนั้นก็บันทึกผลการคัดเลือก แล้วก็จะทำแผนภาพ Prisma เนาะ ทีนี้เนี่ยแผนภาพ Prisma เนี่ยคืออะไรนะ พวกเราสามารถที่จะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะ Prisma คือย่อมาจาก Preferred Reporting Item for Systematic Review and Meta Analysis นะคะ เป็นมาตรฐานที่ใช้ในการรายงานการทบทวนวรรณกรรมอย่างเป็นระบบเนาะ เพื่ออะไรคะ เพื่อให้นักวิจัยสามารถรายงานผลการศึกษาอย่างครบถ้วนโปร่งใส นะไอเนี้ยเราสามารถที่จะไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เมื่อเราได้ผลลัพธ์มาแล้วเนี่ย เราต้องมีการ ประเมินนะ ประเมิน ตรวจประเมิน แล้วก็จัดการกับ bias นะ บางครั้งเราอาจจะต้องใช้เครื่องมือในการประเมิน ซึ่งเครื่องมือในการประเมินเนี่ยก็จะมีหลายแบบด้วยกัน ให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะเลือกใช้ได้นะคะ เราต้องมีการสกัดข้อมูลนะ ออกแบบแบบฟอร์มนะ เขาบอกว่าคุณหญิงก็ไปสอนที่ต่างๆ เขาบอกว่าการ ใช้แนวทางของ PICO เนี่ยมันง่ายมากเลยอะ มันง่ายมากทำให้สามารถที่จะใช้งานร่วมกับ AI ได้ แล้วเราก็แบบ เป็นไงคะ เราก็มีความรู้สึกมีความสุขเนาะ มีความสุขเพราะว่าเหมือนกับ AI เนี่ยมีคนช่วยอ่านงานวิจัยเป็นร้อยให้เราอะ นึกออกไหม แล้วก็สกัดออกมาให้เราเนาะ หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะตรวจสอบ นะคะ ทำการตรวจสอบสร้างตารางสรุปจัดระเบียบข้อมูลเพื่อวิเคราะห์ต่อไปได้ ทีนี้ในการสังเคราะห์เนี่ยนะคะ ในการสังเคราะห์ข้อมูลนะคะ เราก็ต้องมีการสังเคราะห์เชิงบรรยายนะ สรุปอภิปรายผล เนาะ แล้วก็การวิเคราะห์นะคะในทางตัวเลขสถิติด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ประเมินความน่าเชื่อถือนะคะ บางครั้งเราก็ต้องจัดนะคะ จัด นะคะ จัดอะไรคะ จัดเกณฑ์ประเมินความน่าเชื่อถือด้วยนะ เราต้องกำหนดเกณฑ์นะ เอ๊ะ ความน่าเชื่อถือเนี่ยมันเป็นยังไงนะ ให้ระดับไหน มีเกณฑ์ยังไงนะคะ อันนี้เขาบอกว่า ในการ กำหนดเกณฑ์เนี่ย เราอาจจะแบบ ทำในลักษณะของ dose response ก็คือว่า รูปแบบความสัมพันธ์ที่ให้เห็นว่าเมื่อขนาดของการรักษาแล้วกันเนาะ เพิ่มขึ้นหรือลดลงเนี่ยจะส่งผลต่อ response ได้ยังไง นะ คือเราก็ต้องอาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมด้วยอะค่ะ เช่นยาพารา 500 มิลลิกรัมกับ 200 มิลลิกรัมเนี่ยส่งผลต่อ pain ได้ยังไง เขาบอกว่าเป็นการศึกษาแบบ dose response เนาะ อันนี้ก็ลองดูนะ ถ้าเรามีข้อมูลนะ มีข้อมูลหรืองานวิจัยอยู่แล้วเนี่ย เราลองลงลึกในส่วนนี้ได้นะ ทีนี้การรายงานผลลัพธ์นะ รายงานผลลัพธ์เราก็ต้องอธิบายนะ เริ่มต้นด้วยบทนำ อธิบายเหตุผล วัตถุประสงค์ วิธีการ แล้วก็ผลลัพธ์การศึกษา รวมถึงการอภิปราย แล้วก็สรุปผล หลังจากนั้นเราก็ทำการเผยแพร่นะคะ เช่น อันนี้ค่ะ เช่นเขาทำการเปรียบเทียบยารักษานะ ยารักษา ยารักษาโรคเบาหวานนะคะสามารถอะไรคะ ลดระดับ ลดระดับน้ำตาลในเลือดสะสมได้ แล้วก็ลดความเสี่ยงได้นะ นะคะ ก็เขาก็ศึกษาได้ในกลไกต่างๆนะเขาก็ดูว่า เอ๊ะ ยาเนี่ย ตัวเนี้ยนะคะ ตัวเนี้ยกับ ตัวเนี้ยนะคะ สามารถที่จะลด นะ ลดระดับน้ำตาลในเลือดแล้วก็ความเสี่ยงของโรคหัวใจได้ไหมนะ ลดความเสี่ยงของอันเนี้ยได้ไหมนะคะ ก็จะมีอันนี้ก็จะลงลึกนะ พวกเราดูภาพแล้วกันนะ แต่ละตัวแต่ละตัวนะคะ ดูภาพแล้วกันเนาะ แล้วก็ค่อยไปลองดู ทีนี้กรณีศึกษานะคะ การควบคุมความดันเลือดในผู้สูงอายุนะคะ ก็จะมีนะ มีระดับเข้มงวดนะคะ ความดันเนี่ย100กว่า น้อยกว่า 130/80 ระดับปานกลาง 140/90 แล้วก็ระดับผ่อนคลาย ก็ต้องการศึกษาว่า เอ๊ะ การควบคุมเนี่ย นะ การควบคุม แบบเข้มงวดเนี่ย สามารถช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจโรคหลอดเลือดได้หรือไม่ นะเขาก็ทำการทบทวนนี้ก็เป็นตัวอย่างแล้วนะคะ ตัวอย่างในการทบทวนนะเราต้องหา literature review เยอะๆ หางานวิจัยเยอะๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลสรุปเนาะผลสรุปแล้วก็ประโยชน์ของการทำ systematic review นะ โอ้ดีมากอะจะบอกว่าการทำ systematic review นะคะโดยเฉพาะในการทบทวนวรรณกรรมบทที่2เนี่ย ดีมากๆเลยอะดีมากๆถ้าเราได้เรียนรู้วิธีการเพิ่มเติมนะวิธีการเพิ่มเติมเหมือนก็เลยมาบอกพวกเราว่าในบทที่2ของพวกเราอะพวกเราทบทวนวรรณกรรมเป็นยังไง เออทบทวนวรรณกรรมเป็นยังไงนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าทบทวนวรรณกรรมเนี่ยยังไม่เป็นแล้วก็อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมนะคุณหญิงก็เลยนั่งทำคอร์สให้นะคะก็คือว่าอะไรคะปลดล็อกการทำ Systematic Review ใช้ AI ช่วยวิจัยให้เสร็จเร็วเนาะช่วยวิจัยให้เสร็จเร็วเนี่ยคือบอกว่าอะไรนะช่วยนักวิจัยแล้วก็ทำในการทำวิจัยแล้วก็วิทยานิพนธ์ได้เยอะเลยอะค่ะนะคะซึ่งเราจะสอนผ่านซูมกันนะวันที่5สิงหาคมนะคะรู้สึกว่าจะเป็นวันเสาร์เนาะ9โมงเช้าถึงเที่ยงนะคะแล้วก็ใครอยากจะอ่านหนังสือเกี่ยวกับการทำ Systematic Review เนาะคุณก็มีหนังสือนะมีหนังสือซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเรียนเข้ามาอะไรนะคะเข้ามาดูได้เนาะเข้ามาดูได้ว่าเข้ามาอ่านรายละเอียดได้นะก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะเดี๋ยวคุณให้ดูหนังสือเนาะ แหมอยู่ไหนแล้วล่ะ ลองดูแล้วกันเนาะลองดูแล้วกันนะคะหรือว่าใครอยากทำไอ้เนี่ยค่ะ คือการทำ Systematic Review เนี่ยเราจะต้องใช้ AI ที่ชื่อว่า SciSpace AI ควบคู่กับงานวิจัยอื่นๆนะคะก็ลองดูนะลองดูว่าอะเรามาเรียนรู้ SciSpace กันก่อน ก่อนใช้อะไรนะคะ ก่อนใช้การทบทวนวรรณกรรมอย่างเป็นระบบ ที่จริงครูหลินมีด้วยนะหาไม่เจอ พวกเราลองดูนะ เผื่อว่าสนใจยังไงนะคะ สนใจก็ อ๋อ อ๋อ จำได้แล้ว มันนานมากแล้ว หนังสือการทำ Systematic Review นะคะ เผื่อว่าพวกเรา เนี่ยค่ะ นะ การทำ Systematic Review เนาะ สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะ ก่อนที่จะเข้ามาเรียนในคอร์สนะ ในคอร์ส วันที่ 5 สิงหาคม เราจะได้แบบเข้าใจกันแบบ <tsk> ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นเนาะ โอเค สำหรับวันนี้มีคำถามเข้ามาไหมคะ ทักทายสมาชิกกันหน่อยนะ ในเช้าวันนี้ดูซิ คุณสิริลักษณ์นะคะ ตื่นมาท่านหนึ่ง ท่านอื่นแชร์ไปหน้าเฟซบุ๊กส่วนตัวหมดเลยอะ <laughs> แชร์ไปหน้าเฟซบุ๊กส่วนตัวเพราะอะไรคะ เออ เรียนซ้ำเมื่อไหร่ก็ได้ เรียนกี่รอบก็ได้นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลด PowerPoint ได้ แล้วก็ใครอยากเรียนเรื่องนี้นะคะ สนใจก็สมัครกันเข้ามาได้เนาะ นะ ยังไม่ลงนะ ยังไม่ลงหน้าเพจ แต่ว่าอยากให้พวกเราเรียนรู้กันอะนะ แล้วก็ อ่านหนังสือ อ่านหนังสือ อ่านหนังสือเรื่องนี้ก่อนเข้าเรียนนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปหน้า Facebook ของตัวเอง หน้าแฟนเพจของตัวเอง เพื่อที่เข้ามาเรียนซ้ำได้ตลอดนะ ลาไปก่อนค่ะ เช้าวันทำงานหลังจากหยุดยาวมาหลายวันนะคะ สวัสดีค่ะ